ต้นเหตุของโรคไร้เชื้อแต่เรื้อรังคืออะไร คำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ หลายคนถามพี่ปลาบอกว่าโอ้ยพี่ไม่อยากเป็นโรคเบาหวาน ไม่อยากเป็นไขมันพอกตับ ไม่อยากเป็นอะไรคะมะเร็ง และก็โรคอื่นๆอีกมากมายอัมพฤกษ์อัมพาตจากหลอดเลือดสมองตีบแตกตัน และคำตอบเหล่านี้อยู่ในคลิปนี้ละค่ะ อ่ะไม่อยากเป็นโรคเรื้อรังคุณรู้ไหมคะ โรคไร้เชื้อแต่เรื้อรัง หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สาเหตุเกิดจากภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ภาวะดื้ออินซูลินเกิดจากการที่เราอะไรทานอาหารผิดประเภท ไม่ถูกเวลา เกิดขึ้นมากมายเลยกับคนที่ชอบทานอาหารเป็นไงคะจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บ กินอาหารเรียกว่าโอ้โหไม่มีมื้อเลยค่ะ ทำไมพี่ปารู้ก็พี่ปาเคยเป็นอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะคนทำงานต้องมีการประชุมมากมายเกิดอะไรขึ้นคะ มื้อเช้าก็ทานแล้วเนาะเพราะหลายคนเคยชินกับมื้อเช้าพอเสร็จแล้วก็ทานมื้ออะไรอีกคะเบรกระหว่างประชุมโอ้โหกาแฟ 3 in 1 เนาะขนมหวานขนมเค้กต่างๆมากมายเลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งอินซูลินค่ะ หลั่งออกมาจากตับอ่อนเขาก็หลั่งตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาแป้งกับน้ำตาลนี้เปลี่ยนดึงเข้าไปใช้ในเซลล์เป็นพลังงานโอ้ผลิตจนไม่ไหว ตับอ่อนบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วและเมื่อนั้นแหละค่ะอินซูลินที่ผลิตออกมาก็ไม่มีประสิทธิภาพไม่สามารถที่จะดึงแป้ง และก็น้ำตาลไปใช้ได้หมดก็เปลี่ยนสิคะเป็นไขมันโอ้คราวนี้เลยโรคไร้เชื้อแต่เรื้อรังหรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังจะมามากมายเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง พวกสโตรกค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราติดตามพี่ปาต่อนะคะจะมีรายละเอียดและที่สำคัญในกรณีนี้พี่ปาก็ต้องมีตัวช่วยเรามาดูตัวช่วยกันว่าพี่ปาใช้ตัวช่วยอะไรติดตามพี่ปานะคะอย่าลืมค่ะทุกอย่างเราสามารถป้องกันได้เชื่อพี่ปลานะคะ